ต่อมาเรามาดูในมาตรา 87 กันบ้างนะครับเป็นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและก็งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เขาให้จัดทำเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับและก็จะเสนอได้ก็แต่โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับ ถ้าในระหว่างปีงบประมาณใดรายจ่ายซึ่งกำหนดไว้ในงบประมาณเนี่ยไม่พอใช้จ่ายประจำปีนั้น หรือมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายรายจ่ายขึ้นใหม่ระหว่างปีงบประมาณก็ให้จัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือว่าร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมแล้วเนี่ยให้เสนอนายอำเภอเพื่ออนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าสภาเห็นชอบแล้วก็ให้เสนอนายอำเภออนุมัติและให้นายอำเภอพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติดังกล่าวเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า นายอำเภอเนี่ยจะต้องพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายให้แล้วเสร็จภายในกี่วันนะครับเราก็ตอบว่า15วันนะครับภายใน15วัน ทีนี้ถ้านายอำเภอไม่อนุมัติก็จะต้องแจ้งเหตุผลและส่งคืนให้สภาพิจารณาทบทวนร่างข้อบัญญัตินั้นใหม่ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว15วันไปแล้วนั่นเองนะครับ นายอำเภอเนี่ยพิจารณาไม่แล้วเสร็จตรงนี้เขาให้ถือว่านายอำเภออนุมัติร่างข้อบัญญัติดังกล่าวแล้วนะครับ ในกรณีที่สภามีมติยืนยันนะครับกรณีนายอำเภอส่งกลับมาเนี่ย แล้วสภามีมติยืนยันร่าง เดิมนะครับ ให้ นายอำเภอส่งร่างนั้นไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภายในกำหนดเวลา15วัน นับแต่ที่สภา องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้งมติยืนยันเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาใน15วัน แล้วถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัตินั้น ก็ให้ผู้ว่าส่งไปยังนายอำเภอเพื่อลงชื่ออนุมัติ แต่ถ้าผู้ว่าไม่เห็นชอบกับร่างนั้นให้ร่าง ข้อบัญญัตินั้นตกไป ถ้าหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว ผู้ว่ายังพิจารณาไม่แล้วเสร็จก็ให้ถือว่าผู้ว่าเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติงบประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ย สภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน60วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัตินั้น เมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วถ้าสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จให้ถือว่าสภาให้ความเห็นชอบตามที่นายกเสนอนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการตามวรรค3ต่อไป ถ้าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ก็ให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยไปพลางก่อนนะครับ ในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะแปรยติเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้นะครับตรงนี้ข้อสอบจะถามบ่อยนะครับ ก็คือสภา จะแปรยติเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้ แต่ที่ทำได้ก็คืออาจจะแปรยติได้ในทางลดหรือตัดทอนรายจ่าย ซึ่งมิได้เป็นรายจ่าย ที่เป็นเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มเติมรายการจำนวนรายการมิได้นะครับแต่ลดหรือตัดทอนรายจ่ายได้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่เป็นเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องจ่ายนั่นเองนะครับ และในการพิจารณาของสภา องค์การบริหารส่วนตำบลในการเสนอการแปรยติหรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในการใช้งบประมาณรายจ่ายจะกระทำมิได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ในมาตรา ที่ 87 นะครับเป็นเรื่องของ งบประมาณนะครับการออก ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับก็เป็นขั้นตอนในการพิจารณา งบประมาณนั่นเองนะครับ